หัวเนี่ยคงไม่กินเนาะ
ทิ้งไปเลย
เดี๋ยวตอนนี้ปัญหาคือ <laughs> เกะกะเดี๋ยวออกกัน ไปว่ากัน อันนี้ ครั้งแรกเลยนะ ปลา
ได้โต๊ะแล้ว
ใช่
แข็งแรง
เก้าอี้ที่เธอใช่ไหม
โต๊ะหมด อันนี้หนูใส่ของกินของหนู
โอ
อ๋อ้ ดูครับนี่นี่นี่ปลาโอปลาโอ อ่า อาจจะขัดใจเชฟจริงๆนะ เพราะว่า <laughs> เรา เรื่องปลาไม่ถนัด ถนัดอะไรรู้ไหม ไข่เจียว
หมู
ป้า เมื่อวานทำปู
เหรอ
เมื่อวานปูปูต้ม ปูต้มสมุนไพร อันนี้ก็ไข่เหมือนกันนะ
ไอเนี่ย
ไข่ไข่เต่าไข่เต่า
ไข่นกกระทาไม่ใช่ไข่ปลา
โอ้ยเอ้ยไม่กินได้ปะเปรมอันเนี้ย
ปรุงอีกทีเลย
ฮะ
ทิ้งไปเถอะ
ทิ้งเนาะ
อืม เอากินแต่เนื้อพอแล้วมั้ง
มัน เออ อ่ะตรงนี้ให้เขาออกนะ
เขาก็ดึงไส้ออกเลย
ไม่มันเป็นพุงมัน อันนี้ออกก่อน
ก็พี่บอกว่าอะไรให้แม่ค้าเอาไส้ออกพี่ไม่ได้พูดว่าให้แม่ค้าเอาพุงออก
ไม่ไม่ อืมจ้ะ
หนูว่าพูดถูก
นี่
อ้าวหนูทำน้ำจิ้มเสร็จแล้ว
โหเร็วจังเลย
แน่นอน
เก่งมากครับ <laughs> แม่ครัว
น้ำจิ้มเสร็จแล้ว
แม่ครัวก็เท้าไว จริงเนื้อมันเหมือนนี่นะเปรม ไอ เนื้อทูน่า ปลาโอเนี่ย ใครว่ากันนะเนี่ย เลาะฟังดีอ่ะ
หม้อสนามครับ
มันมีแผนกน้ำไหมครับแผนกน้ำน้ำ
หม้อสนามครับ
น้ำเดือดไหมโอ้โหใช้ได้ใช้ได้
เดือดอยู่แล้วอย่างเงี้ย
เออแจ่ม
อ่ะ นี่หนูต้มหอยเสร็จแล้ว
โอ้เร็วจัง
แน่นอน อร่อยด้วย
อร่อยด้วย
ใช่
แล้ว ปัญหาคือ เดี๋ยว จะเอาก้างมันออกยังไงวะ ฝั่งนี้
ทำไมคะ
ก้าง
เอามันออกจากกันก่อน หักตูดปะ แล้วข้างนี้เอาออกยังไงอะ
ไม่รู้อ่ะ
เมื่อกี้ออก
นี่ก็ผ่ามาแล้วไง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะโอเค
เอาออกจากกันก่อน
กรีดนี้ออกก่อนได้จบ
เออ
ทีละชิ้น
เอาอะไร
จะไปไว้ไหนดีวะ เริ่มบ้างครับ
มีดมันเล็กไปไหมเนี่ย
ก็ตามขนาดรถเนี่ย รถรถเล็กมาอย่างเงี้ยแหละ
หมูรถเล็กก็มีดใหญ่ได้
โอ้โหมันไม่มีที่จะไว้คำนวณมาหมดแล้ว อืมใครมันจุดเลยตรงนี้เนี่ยอืมใกล้โบ
ฆ่าเอง ยุงจะได้ไม่กัด ถ้าเกิดพรุ่งนี้เรือก็จะเยอะกว่านี้
นี่มันเสาร์
วันนี้วันศุกร์
พรุ่งนี้มันเสาร์
ใช่พรุ่งนี้วันเสาร์เมื่อคืนยังมีแค่สามสี่ลำเอง
อืม
ตกหมึกอะนะ
ตกหมึก
ใช่วันนี้ยังมี
นี่เขาเหมือนเขาจ้างไป
ใช่ใช่
ตึ๊บๆเลยมองไม่เห็น มาดูพ่อครัวดีกว่า
ดูพ่อโขนะ
จะได้กินตอนไหนทำมันทำตอนนี้กินตอนไหน
สักห้าทุ่ม
อืม จะให้เขาแล่ให้เขาก็แบบ ยังไงอะ
เขาไม่มีมีด
เออเขาบอกเขาไม่มีมีดมีดแล่ไม่มี อืม โอ้ย
ใส่ไปเลยไหม
ติดพุง อย่างน้อยก็มีคนกินเป็นเพื่อนแล้วว่าวันเนี้ย
กินได้สักกี่บาทน้อยอิ่มแล้ว
อืม
กินกับแก
จริงปะเนี่ย <laughs> เศร้าเลยนะ
เอาตัวใหญ่ด้วยนะตัวเล็กไม่เอา
อืมกะแบบเอ้ยเดี๋ยว้
โอ
มันต้องตามก้างเปล่าวะเดี๋ยว
ระวังมือนะมัน
อืม
แล้วฝั่งเมื่อกี้ออกมาไง เอาอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
ของเมื่อกี้มันจับถนัดไง
เออ
ตัวใหญ่
มันเออมันครึ่งตัวเลย
โอ้ยแต่พวกนี้กล้ามมันมันน้อย
อืม มันมีก้างแกนอย่างเดียว
เขาจะทำเป็นไอ้นี่เหรอปลาเค็มมันนะ เขาก็ตากว่า <laughs> เป็นปลาโอเค็มไง
แล้วโอเค็ม
จ้ะ
เดี๋ยวเอาแกะกันแบบ ตอนแรกว่าจะซื้อกุ้งละ แต่แบบ อะไรดูไม่ท้าทายก็เห็นเพื่อนอยากจะมาแคมป์มาเนาะ เราก็จัดให้
เพื่อนมาม่ากับไข่ก็จมเลย
ท้าย ท้ายมาเล่นมาม่าถ้างั้นจบข่าวเลย
รอเลยอะ
แต่กินข้าวต้มก็ไม่กินนะ
มันก็ไม่ได้ feel สิ
โอ้ยนี่แหละ feel เนี่ย
ไอ้นี่ก็ feel เกิน
วางก่อนอันนี้อาหารเสริม
feel มาม่าใครก็ทำได้ป่า อ่ะนี่ อันนี้ก็คือแล่ครึ่งทิ้งครึ่ง
รวยไปอีก
แล่ครึ่งทิ้งครึ่ง อืมเหนียวว่ะ มีดเริ่มไม่เอาแล้ววะ
จะให้มีข้าก็เกรงใจดำปึ๊ด
อะไรนะ
ค่ะไม่มีตรง
นี่ครับใกล้แล้ว
ไม่มีตรงนี้เลยค่ะเมื่อก่อนสวัสดีนะคะ ก็วันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์การทำจมูกนะคะ
ทำไมมันไม่น่ากินเลยวะ
ที่ไข่มุก
อย่าคิดเยอะ
คิดเยอะนะเอาสุกพอนะ อันนี้เดี๋ยว
ประมาณเดือน
ลงเตาเลย
ค่ะรู้สึกว่า
หักครึ่งก่อน
อืม
เป็นมิติมากขึ้น
เดี๋ยวเอาเอาก้างหลักออกก่อนไอ้ก้าง
จากเมื่อก่อนถ่ายรูปมาไม่มีความมั่นใจถ่ายรูปออกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะหน้าดูแบบโล้นๆแบนๆเสริมให้มันโด่งขึ้นนิดนึงค่ะแต่เน้นของแบบธรรมชาติ
ของ เน้นสุก ไม่ได้อร่อย มันจะคาวไปปะวะ เบมกินคาวได้ใช่ไหม
ได้ได้
เอาหางออกเลย เขื่อนกว่านี้ไม่มีแล้ว อืม ลงเลยลงเลยลงเอาก่อน เพราะว่าเวลาลงในห้ามห้ามคนใช่ไหม แต่ก่อนจะคนหรือไม่คนน่ะ
เกี่ยวไหมวะ
เอาให้มันสุก
<laughs> ใส่น้ำเยอะเกินไหมเปล่า
ไม่เดี๋ยวจะมีตัวไอ้นี่ อุ่นๆ อืม รอ ตรงนู้นหมดยัง
ใกล้แล้ว
ถ้ารอนั่นก่อนแล้วก็ค่อยมาตั้ง
ทำไมอ่ะ
ก็มันใกล้ ถ้าจะวางนี่มันก็จะปูดเลยนะ เอาเลยไหมย้ายเลยไหม
เอาเลยย้ายเลยจะได้ไม่เสียเวลา
อืม นะครับปู โอ้ยเดี๋ยวนะ
ไม่ดู
โอ้
ใจไม่ถึงห้ามใช้เตาเนี้ย เราเน้นสุกไม่เน้นอร่อย
เออแต่มันใกล้เดือดแล้ว เพราะว่าไอ้นั่นมันก็ต้มน้ำจน
แต่ครั้งนี้มันปุดๆเออดูดูดูน้ำน้ำมันเริ่มขึ้นเลยเห็นไหม
มันจะเดือดไอ้ที่มันเดือดมาแล้วนี่
นี่เนี่ยเร่งเลยก็ได้ครับ แป๊บเดียว นี่ดูเปลวไฟเออ เราได้เร่งได้
นี่คือการเผานะครับ
เผาครับเผาเผาเน้นสุกไม่ได้อร่อยอย่า ความอร่อยไปหาที่หน่วย เดี๋ยวจะเป็นแบบลวกจิ้ม ฮะ
มี
เอาไหม ลวกจิ้มมีตะเกียบปะ
อะไรอ่ะ นี่
มีแต่ช้อน
เราจะลวกกันยังไงล่ะ
อ้าว ช้อนอยู่ร้านค้าทำไมไม่คิด
นั่นน่ะสิ
ว้าคิดช้อนกับ
ปัญหาคืออะไรเนี่ยมีแต่ซ่อมเลย
ช้อน เอ๊ะอยากมีอะไรบ้างตรงนั้นอ่ะ
ซ่อมเดียว
นั่นแหละลวกขึ้นมา แล้วเอามือหยิบกินเอา
นี่ก็ได้
ฝา
นี่ก็ได้เอา
ลวกขึ้นมา
เดี๋ยวป่าจะลองเป็นคนแรกนะป่าเปรม
เอาเอาเลย <laughs> กินเสร็จเข้าห้องน้ำนี่ไม่เอานะ
เฮ้ยเอาสุกไงสุกเฮ้ยสุกได้อยู่แหมมันก็ไม่เกินไปมั้ง อยากทำกินตั้งหลายวันแล้วเอปาโอ แต่เขาบอกจริงๆต้องต้องย่าง
อืม
อืม
ย่างมันจะหอมนะ
เอ้แต่จริงๆมันไม่คาวนะ ไม่คาวหนักหน่วงเลย อันนี้อันนี้ก็เริ่มเริ่มเริ่มตุ๋นแล้วนะครับตุ๋นไม่ตุ๋นหรอกให้มันสุก เดี๋ยวทางนู้นทางนู้นเป็นไงครับทางนู้น
อ๋อตอนนี้กินหอยอยู่ครับ
เออหอย
ของไอ้ตัว
หอยนี่
หนูทำเองของหนู
อืม
โอ้รีบรีบรีบเค็มเลยนะ
น้ำจิ้มหนูก็ทำเอง
ท้องเสีย ท้องเสียค่อยว่ากัน
เออ ห้องน้ำที่นี่ที่นี่ห้องน้ำก็ฟรีครับแต่ไกลหน่อย
กับมือ
ก็ถ้ามันขนาดนั้นจริงก็เดี๋ยวจะย้ายเต็นท์ไปหน้าห้องน้ำให้เป็นล่ำเป็นสันไปเลย เดี๋ยวระหว่างนี้รอรอรอสุก ครับ อ่านี่สุกแล้วสุกแล้วเมื่อกี้ลงไป สุกแล้ว
โอ้ยเขาใส่กระเป๋ามาด้วย
นี่นี่ช้อนซ่อมซ่อมอันนี้
เออเอาเข้าไป
เออ
เอาเลยจ้าเอาเลยจ้าเต็มที่ไปเลย
มามา สุกแล้วสุกแล้วอันนี้ชิ้นหนึ่ง อืม ลองลองลองดู ทำเองกินเอง นักเลงพอ ห้องน้ำฟรีกลัวอะไร ครับราดแล้วราดแล้ว ทึบ อืม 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 อร่อย นี่นะครับ อืม ด้วยความที่ปลามันสด อืม มันไม่ค่อยขาว
บอกใคร
ก็น้ำจิ้มอร่อยนะครับต้องขอบคุณแม่ครัว
หนูเป็นคนทำน้ำจิ้มเองกับมือเลย
อืม อ่าโอเคครับใครจะเชื่อก็เชื่อนะครับ